แถมนอกลังนะครับแถมนอกลังนะจะมี 2K
เออ สองพิมพ์
เนี่ย 2K ลิ้นฟ้าออกนะจะมี 2K
นี่แถมนี่แถม
โอ้โห
แถมมีสองพิมพ์
จะมี2พิมพ์ แถมจะมี2พิมพ์ใน1ลังจะมีปะปนกันไป2พิมพ์นี้นะครับนี่
เออ มีเงินนะ
อันนี้ 2K นะครับ
ง่ายเนี่ยกูบอกแล้ว
ใช่หาเงินไม่เจอ
เนี่ย
นะฮะ อันนี้เป็นอัปปาก้านะครับไม่ตัดปีกลงยาระดงชาตินี่แถมนอกลังนะ แถมนอกลังรายการลุ้นทั่วไปนะฮะ อันนี้เป็นทองแดงลงยาซาติน
น่ากลัวยีติ้วเอาไป
นะ นี่
ป้าให้ใครไปบ้าง
ยีติ้วเอาไปตัวอย่าง
ทองแดงลงยาซาตินนะ
นี่เดี๋ยวตัวเด็ดเลยตัวแพงเลย
นี่แบ็คโรเดียม
นี่แบ็คโรเดียมสวย
แบ็คเลย
ทีเด็ดทีเด็ดทีเด็ด
มากเลย
นะ เป็นเนื้อแรงเนื้อที่แรงมากในตอนนี้
เนี่ยเนื้อล่างๆเรายังทำลงยาสุดๆเลยเนี่ยมึงดูดิ
อืม
ไอ้ปุ๊กปุ๊กไปไฟวะไฟ ไปไหนวะ ไฟ
ไฟ เนี่ย
แบ็คโรเดียมเนี่ย
โอ้ย สวยสวยชุดนี้ตั้งใจทำ
สุดจริงๆเนี่ยจมูก
คือครั้งหนึ่งที่บอกไงว่า ทำพระครั้งหนึ่งเนี่ยเป็นรุ่นเลื่อนสมณศักดิ์ครั้งหนึ่งในชีวิตนะ เราก็อยากจะทำให้ดี
นะฮะ
เนี่ยพอแกะแล้วมันเลอะไงมันต้องทีละชุดละชุด
เนี่ยใช่
ใช่ใช่อันนี้แล้วแยกไว้ครับ มีแถมยกลังอยู่นี่กัน
นี่อ่ะ
มีแถมยกลังอยู่นี่
ตอนใส่เดี๋ยวงงว่ะ
นี่
ไม่งงนี่จัดเป็นโซนนะ
อ่ะนี่อ่ะไป
แถมยกลัง
อันนี้
แบ็คโรเดีย
แบ็คโรเดียมอ่ะคืนไปก่อนอ่ะคืนแบ็คโรเดียมอ่ะ
แบ็คคู่กันใช่ไหม อันนี้แถมยกลัง
นี่ อันนี้เนื้อเงินนะ
อีกพิมพ์หนึ่ง
เนื้อเงิน
นี่ป่ะ
ใส่แบ็ค
นะลงยาโอ้โหนี่พอเปิดไฟแล้วแจ่มเลย นี่
ตั้งนานไม่คิด
โอ้โห นี่เนื้อเงินมีทั้งหมดกี่เหรียญนะมา4เหรียญแต่เหรียญหนึ่งจะเป็นทรงไข่แต่ไม่ใช่หน้ากากทองคำเป็นลงยาถูกไหม
สี่เหรียญครับ ลงยาเหมือนกันแต่ที่
ใช่
โห4เหรียญนี้ท่วมเลยนะ
ยังห้าอยู่ ไม่รู้อยู่ไหนห้าอยู่เนี่ย
ท่วมเลย4เหรียญนี้ท่วมเลย
อืม หาไม่เจอเลย
นะครับจะมีหน้ากากทองคำ2แล้วก็
นี่แถมยกลัง
ลงยา2โหแค่หน้ากากทองคำ2เหรียญก็รู้เรื่อง
เงินสี่อ่ะอยู่ข้างในอ่ะ
นะ
เนี่ยมีเงินพิมพ์ไข่อีกอันหนึ่ง
แต่ไม่รู้หายไปไหน
น่ากลัวเขาจะเอาไปใช้
นะ เสร็จผมแล้วมะ
เอาไปทำตัวอย่าง
ใช่เอายำตัวอย่าง
นี่มึงดู 3K เราทำนี่แม่งฝีมือที่แบบ
นี่ชุดเลื่อนสมณศักดิ์ลุ้นทั่วไปนะ ช้าแต่สวยแน่นอนนะไม่ต้องห่วงไม่
ไม่ช้า
ต้องห่วงเลย
อย่างนี้ไม่ช้าแล้ว
นะแต่ไม่ช้ามาออกพฤศจิกานี้ก็ออกแล้ว
ไม่ช้า
ไม่ช้า
อ่ะข่าวดีอ่ะเนี่ยเอาให้ออกจากปากเองเลยเอาเนี่ยเอา
กะ
เออ
นี่เอา
ว่าจะทำให้ทันเดือนพฤศจิกาออกไม่ให้ข้ามปีรุ่นเลื่อนจะไม่ให้ข้ามปีบอกตรง
บอกเลยอันนี้
เพราะมันเป็นรุ่นเลื่อนสมณศักดิ์นะครับ
นะฮะอันนี้จะเป็นการรายการแถมนอกลังนะครับ
แถมนอกลังนี่สี่อัน
อันนี้ผิวลุ้งนะอันนี้เนื้ออะไรนะ
แค่แถมก็คุ้ม
อันนี้เนื้ออะไรนะ
เนื้อทองทิพย์
ทองทิพย์ปะ ทองทิพย์ผิวลุ้งนะ หน้ากากเงินแล้วลงยาย
ดูซาตินเดี๋ยว
2K เนี่ยเอา
ซาตินนี่แสบ นี่ธงชาติไม่ตัดปีก
อันนี้อัปปาก้า ไม่ตัดปีกลงยาธงชาติอันนี้ทองแดงลงยาซาตินอ่ะ
คือ พิธีพิถันนะ
อันนี้
อะไรต่อ
ต่อไปนี้อ่ะพิมพ์นี้ก่อนอันนี้เก็บแบบป้าเก็บไปนึงก่อนนะพิมพ์เครื่ององค์อ่ะเสมา
พิมพ์เสมา อะไรสิช่วยเก็บ
อันนี้ทองทิพย์พายลุง นะครับหน้ากากเงินลงยาจีวร นะครับอันนี้คือรายการรุ่นทั่วไป
สวยๆทั้งนั้นวันนี้มาชมพระสวยกัน
นะ นะ นี่ นะครับ
นี่แถม
โคตรเร็วเลย
ยังไงต่อ เร็วมาก นี่อะไรวะครึ่งองค์แถบยกหลัง
นะ
นี่มาเก็บ
ราคาทองคำบิมปักหมุดลิงก์ไอ้ ที่จองมันก็ได้
นี่เต็มองค์ราชาวดี
เห็นเราใครอยากจองรุ่นเลื่อน
นี่
แต่ไม่ต้องออกเยอะนะบิม
เนื้อเงิน
ไม่ต้องออกเยอะ
โอ้โหฝั่งเพชรนี่โคตรคุ้มเลยนะ
ฝั่งเพชรผมไม่ออกแล้วอะตอนนี้ อันนี้คือแถมนอกลังนะฮะเป็นพิมพ์เสมานะครับแถมนอกลัง อาบาก้าไม่ตัดปีกลงยาลงชาติทองทิพย์ นะพายลุง
แถมนี่ก็โคตรคุ้มเลยนะ
นะครับโนนี่
แถม4 องค์นะ รับพระ104 องค์
หลายเฟิร์นก็ได้ถ้าใครจะจองอันนี้ 2K นะครับแถมนอกลังนะ 2K นี่ครับ 2K นะครับ 2K แล้วก็อันนี้จะเป็น ทองแดงลงยาสตินนะครับ
นี่ ดูกระไรเงินนะ
โอ้โหนี่กระไหลเงินทีเด็ด
กระไรเงินเหมือนเนื้อเงินเลย
สวยจริงกระไหลเงิน
ผมเก็บให้
นี่ กระไหลเงินเนี่ย นี่
เพจมีคนดูเปล่าวะ
นี่อ่ะ
มีไหม
นี่ อันนี้เป็นกระไหลเงินนะครับ
ดูไม่เป็นก็นึกว่าเนื้อเงิน
จริงอันนี้นะ
สวยอะ
สวยเลย
สวยจริง แล้วเหรียญนี่เนื้อหนาๆนะฮะไม่มีเหมือนที่อื่นตีกันแบบบางๆรีบๆยาเลอะๆนะอันนั้นเรียกว่ายาใช่ไหม
โอ้ยเราตีเป็นแอ่ง
เขาเรียกว่ายาแล้วคนนี้เขา
ยาทาเล็บ แล้วบอกว่าสวย แล้วก็เร็ว
ดีนะ เร็ว
เร็ว
นะ
เร็วอ่ะ มันจะทำนี่ไม่ให้ได้ บารมีให้เกียรติหลวงปู่เลย ทำเราต้องทำให้มันสวย
อันนี้เป็นกระไหลเงินนะไม่ใช่เงินนะ นี่ สวยจริงๆ
โอ้อย่างเงินเลย เออเหมือนเงินเลย
เหมือนเงินเลย
อืม
นี่คือ
นี่อันนี้คือการ
ไอ้นี่อัปปาก้าไม่ไอ้
ก็ไหลนะเนี่ย
ไม่ครับอันนี้อะไร
กระไหลเงิน
ชุบ
เงินอยู่เนี่ย
อันนี้พายเงินมาชุบเงินเหรอ
ไหนชุบ
โอ้ยังเอาเงินสวย
เหมือนเงินน่ะ
ฝีมือเจ้านี้
สวยสวยสวย
เฮ้ยมาดูทองทิพย์ดีกว่า
นี่
อันนี้ทำที่
เดี๋ยวทองคำฝั่งเพชรเดี๋ยวสักครู่นะฮะ
เอานั่นก่อนครับ
ทองคำฝั่งเพชรสักครู่
เดี๋ยวโชว์อีกโชว์ตอนจบ รอหน่อย นี่ทองทิพย์เฮ้ย โอ้โห
บีมปักยังอะบีม อันนี้เป็นกระไหลทองเอ้ยเป็นทองทิพย์โทษที
ทองทิพย์
เป็นทองทิพย์
ทองทิพย์ลงยา
ทองทิพย์ลงยาเนี่ย
โอ้นี่ลายเสือด้วย
สวยทุกอันน่ะ
หลายเสื้อเป็นไง
ปีกูเลยปีเสือ
เสือ
มีแจมมีแจม
ปีหน้าปีอะไรเนี่ยปีหน้า ปีหน้าปีเสือนะ
ใช่เหรอ
ปีขาดเนี่ย
ปีขาด
ปีขาน
ปีขานก็ปีเสือพอดี
ต้องเจอเสื้อซ้ำกูละมั้ง
ใครสนใจจองเลื่อนสมณศักดิ์
เลื่อนสมณศักดิ์หลวงปู่พัดที่เก็บมาทุกรุ่นน่ะ ถ้าไม่ได้มีเหรียญรุ่นนี้แล้วจะเก็บหลวงพ่อพัดได้ยังไง
ใช่ คือคุณจองกันทุกรุ่นเนี่ยถ้าไม่มีรุ่นเลื่อนเนี่ยเหมือนไปไม่ถึงวัดนะบอกไว้ก่อน
มันข้ามเลย
รุ่นนี้คือที่สุดแล้ว
นะครับที่สุดแล้วก็ถ้าเล่นพระเก่าๆมาจะรู้เลยก็รุ่นเลื่อนเนี่ยทุกเกจิคณาจารย์เนี่ยนะ
ต้องมี ต้องมี
ดังหมดนะครับราคาไปหมด
เรือนนี้ต้องมี
นะครับเลื่อนต้องมี นะไตรมาสมีแล้วเลื่อนห้ามพลาด นะครับ
อันนี้เป็นพิมพ์เสมาทองทิพย์เหมือนกัน
นี่
ก็ฟิว
สวยทองทิพย์สวยสวยทุกเนื้อครับสวยทุกเนื้ออันนี้รายการรุ่นทั่วไปนะส่วนรายการนำเลิกสำหรับรายการ เนื้อนำเลิกนี่เดี๋ยวจะมีให้ชม
นี่อะไร
ทองทิพย์เหมือนกันครับพิมพ์เสมา
ดีนี่ทองทิพย์เหมือนกันนี้ชมแล้ว
โอ้โหทองทิพย์เฮ้ย
โคตรสวยเลยว่ะ
ไอเนี่ย
นี่ครึ่งองค์
ครึ่งองค์เนี่ยเขามีแบบลงยาหลังกับไม่ลงยา
ใช่ใช่
มีเซอร์ไพรส์มี
นี่ให้ดู
มีเซอร์ไพรส์เนี่ยคือบางคนอาจจะ
เซอร์ไพรส์
ลงยาหลังนี่พี่สาวบอกลงยายากมาก
เนี่ยดูข้างหน้าเหมือนกันแต่อีกองค์หนึ่งลงหลังให้
ข้างหลังไม่เหมือนกัน
อันนี้เดี๋ยวจะหาว่านั่นเรามีพิเศษ
นี่
ลงยา
กระไหลนะเนี่ยอันนี้ทองทิพย์ตัวดีทองทิพย์ยังลงยาอ่ะ
ใช่ มีสี่รายการ
สวยทุกเนื้อบอกเลยอ่ะ
สุดยอดของความคุ้มชุดนี้
โคตร
บอกได้
โอ้เงิ
คุ้มบอกเลย
เลยครับ
สวยจริง
นเขาเอาไปโรงงานเอาไปทำตัวอย่าง อยากจะโชว์ไอ้นี่จังเลย
เนื้อล่างๆนี่ก็คุ้มแล้ว
เนี่ยให้โอเล่เอาเจริญพรกลางมาด้วยไม่ได้เอามา เดี๋ยวต้องไปเองโรงงาน
ยังไม่เสร็จ
นี่ฝีมือโรงยาของสอมงคลศิลป์นะ
นี่
เนี่ย
ไม่ธรรมดา
เจ๊สาวเจ๊สาว
โอ้โห วะเนี่ยทีมงานคุยนะครับคุยไม่ได้คุยในพิมพ์นะวิธีการทำของผมเนี่ยผมจะไม่คุยในพิมพ์คือคุยในพิมพ์มันจะไม่สวยแต่มันเสร็จเร็ว แต่อันนี้เสร็จช้าเพราะว่าต้องคุยพื้น
เอางานหน้ากากนะใครชอบงาน
อ่ะ
โอ้โหความงามนี่
หน้ากาก
คุยทุกเหรียญ
โอ้โห นี่
ปานี่
ยังกำลังพึ่ง นี่คือ
อันนี้จะเป็น
ทองทิพย์
อะไรอ่ะ ทองแดงหน้ากากทองทิพย์ป่ะ
ใช่
นี่
ดูกระไหลทองบ้างไหม กระไหลทองเหมือนทองคำเลยนะ
ดูแล้ว
โอ้โหอ่ะไหนๆจะดูเปิดไปเลย โอเล่นี่โอ้โหเขียวเหนียวซับเว้ย
ไม่ครบไปเลย
อันนี้ทองทิพย์เก็บ
คนดู1,600นิ่งๆเลยนะ1,600 นิ่งๆเลย
1,600 ขอบคุณ 1,600รวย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 ทุกคน
แชร์ด้วย
นะฝากกดแชร์ด้วยนะครับที่ใครอยากจะแบ่งปันนะฮะในวันนี้ให้กับคนอื่นนะครับคนอื่นนะฮะ
กดแชร์ไป มา ไม่ต้องห่วงสายผมนะ
นี่
แชร์ให้รวย
คือ
นี่คือกระไหลทอง
ประมาณ ราชาพยัคฆ์เนี่ย
แชร์ให้รวยครับ
อุ้ยนี่
ที่ช้าเนี่ย
สวยจริงว่ะ
อารมณ์นี่อารมณ์นี่
เนาะเหมือนกันเด็ดเลยเนี่ย
กระไหลทองยังก็ทองคำเลยโอ้ยยังไง
อย่างทองคำนี่ให้ดูนี่นะ
อันนี้ทองคำนะแยกไม่ได้เนี่ยชุบทองนะ
คู่เลย นี่
แต่ก็คุยพื้น
ดูไม่ออกอ่ะ
คุยพื้นคุยพื้นไม่เอาถ้าไม่เรียบร้อยไม่เอา
เด็ด เดี๋ยวฝั่งเพชรเดี๋ยวค่อยดูนะดูชมเลย
<laughs> สวยเลย
1,700เอา1,700แล้วเอา
แชร์ไป
ออกประมาณเมื่อเดือนไหนครับออกโอ้โหนี่กระไหลทอง
น่าจะปีนี้
กระไหลทองนี่เหมือนกับ
เฮ้ย
ป่าฉลุเลยนะ
ดาวแปดแฉกนี่ ทหารหรือตำรวจวะ
นี่
ตำรวจนะครับ
ตำรวจแปดแฉกเนาะ
ครับ
โอ้โหกูเป็นตำรวจกูต้องซื้อ
โอ้โหนี่ขนาดกระไหลทองยังลงยาเหมือนป่าฉลุนะ ดูที่แกะเทียบกันให้ไม่ออกเลยนะใครสนใจจองก็นี่สวยทุกเหรียญ
แล้วหกแฉกอ่ะ
โอ้โหสวยเว้ย
ใช่ครับทหารนะครับ
เนี่ยมีทั้งทหารตำรวจ
นี่กระไหลทองนะเนี่ย
มีครบเลย
นี่
นะ
ต้องได้แล้ว
เสมานี่หกแฉก หกแฉกนี่อะไรวะทหารเหรอ
เสมา
ทหารต้องมาตำรวจต้องมา
ทหารเปล่าวะ
ทหาร
เอ้าอันเนี้ย ดาวแปดแฉกเว้ยตำรวจเว้ย
แต่ต้องตำรวจครับ
ตำรวจตำรวจ
มีทั้งทหารทั้งตำรวจ
นี่คือกระไหลทองนะ
กระไหลทอง
โอ้กระไหลทองยังลงยา
สวยจัด
นี่คือชุดลุ้นนะที่ออก
นี่ชุดลุ้นนะรายการนำเลิกยังไม่ออกนะเดี๋ยวค่อยมาชมกันอีกทีหนึ่งนะฮะอันนี้คือรายการชุดลุ้น
ราคา